ใครอ้ำฟัดตรงเรียงตรงเรียงอยู่ Facebook ปิดช่วงนี้ Facebook ปิดกั้นมาก ให้ท่านกับท่านเด้อ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ต live stream นะครับครั้งที่สองนะครับของเบิ้ลปทุมราช โอ้ย เอามาเอามามานี่ด้วยมานี่ด้วยเอ๊ะ มานี่ด้วยผู้ใดก็เสียงดีแต่มึงเห็นว่ามึงล่ำอยู่ในติ๊กต็อกวันนี้เอาล่ำสู่ฟังเร็ว ต้นไป
เอีย
โคตรสุดนะมาเบิ้ลปทุมราช เบิ้ลปทุมราช เบิ้ล เบิ้ล พี่เบิ้ล พี่เบิ้ล บับเบิ้ล เนี่ยจินจุ้ง ปื้ม ปื้ม ปื้มแมงบอบับ เบิ้ล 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 มามีปีกวะ
เอามานั่งละลาด นั่งละลาด
ผู้ใด มินเต้นแล้วนี่มินเต้นแล้วหนึ่งสองสาม มันสูงมันสูงสีลงจังไหนยี่นี่มึงลงมึงเอามึงลงได้เอา ลงมึงเอา ลงเบิ่งเอาลงเบิ่งเอามาลงได้เอา ลงเบิ่งลงเบิ่งลงได้ลงเบิ่งเอา ลงเบิ่งลงเบิ่งตกตกบ่ตกตาย ตกตายตกตาย ตกตาย ตกตายตกตายตกตาย ตกตาย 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 มึงจะขึ้นเลยสิลงมึงกาเลือกเอาตกตาย ขึ้นฮะขึ้นเลยสิลงขึ้นเลยลง ขึ้นเลยลง
ต้อง เอาเนี่ยจะเป็นนั่งบนนั่งบนลาด
เพิ่ม <laughs> คิดหอดไว้ คิดหอดไว้ใครคิดถึงมินตากับลุงบับบ้างยกมือยกมือขึ้นยกมือขึ้น ลุงเบิ้ล ลุงเบิ้ล ไปนั่นไหนขึ้นมากู
มา วันมานี่
โทรศัพท์ติดหรือเปล่า
บึ้งเอาไปสังคมลาดเอาสังคมลาด
อะ อะ ใครอยากเข้านะครับคอนเสิร์ตนะครับตอนนี้นะครับมีลิงก์ปักหมุดอยู่ที่ Facebook เบิ้ลปทุมราชนะจ๊ะตอนนี้เข้ามาที่แฟนเพจก่อนมาคุยกันนะครับคอนเสิร์ตนะครับ live stream นะจ๊ะ เอากีตาร์ไปเอาพินกีตาร์มามึงตีกีตาร์วีดีพิน
ลองน้ำบ่
ได้ ขอแสดงความเสียใจนะครับกับพ่อแสงสุรีรุ่งโรจน์ด้วยนะครับ
ไม่ได้เอา
ต้องบอกว่าเป็นศิลปินที่มีผลงานเพลงที่เยอะแยะมากมายรักคนรักน้องคนเสื้อลายมันบอก ยังบอเศร้าเขินไอเบิ้ลเลยผู้ใดไปเจอขออยู่อุดร เขินพี่เบิ้ลบ่ ไปเตะบอลมาที่อุดรนะครับกลับมาก็สวอปต่อเลย นะฮะเฮียแกล้งน้อง เดี๋ยวอีกสักพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดที่แป้งอนันตนาพูดถึงการเปิดตัวแป้งนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีขายเยอะนะครับเพราะว่า เฮียเองเพิ่งทำมาบวงสรวงเฉยๆแค่สองร้อยตลับเองก็เลยยังไม่มันเป็นช่วงของแป้งทดลองนะครับใครสนใจก็ถามไปทักไปถามไปดีกว่าเนาะ
พี่
ที่เราบอก เดี๋ยวนะครับผมจะปักหมุดคอนเสิร์ตไว้ที่ จะปักหมุดคอนเสิร์ตไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะจ๊ะเด็กๆทุกคน กูจ่ายค่านี้เครื่องนี้หรอบอกว่า
แฮร์รี่ อันนี้
แคลรี่บอกดิออกกล้องดิมาโปรโมทดิ
บอก
วันนี้นะครับน้องแคลรี่มาช่วยโปรโมท
วันที่สองพบกับลิซ่า
เรื่องคอนเสิร์ตด้วยนะครับ
วันที่สองพบกับลิซ่า
อ่า วันนี้พบกับลิซ่าครับแบ็คพิงเอ
ซ่ามาแล้ว
้
ซ่า
ย Oh no oh no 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 no
ทำไม
oh no นี่ยัง
ไม่ใช่ฝนตกเหรอ
โมตก แบบพี่อยู่แฟรงก์เฟิร์ตก็แบบนี้แหละอากาศ
เปิดบอกว่าไอ้ปาก
ช่วงนี้ท้อเหลือเกินขอกำลังใจเฮียหน่อยสู้ๆนะครับใครที่ กำลังพบกับปัญหาหรือว่าเจออุปสรรคอะไรนะฮะก็ขอให้ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
พี่ก็ได้นะ
อันนี้น้องสาวที่อยู่ตระกูลเดียวกันนะครับนามสกุลสมน้อยเหมือนกัน นะฮะเขาเป็นคนรู้จักนะฮะ
สมน้อยหรือสมโยก
อันนี้โสดครับโสด รอเลยครับบื้อเลยกีตาร์พร้อม
มือกระกีตาร์บอก
อุ้ย
ไม่ทำถ้าทำไม่เป็นทำ
แสดงว่าเน็ตเบิร์ดอีลีเดเนี่ย
เปิดข้าวลิซ่าเอาแค่นี้แต่งตัวเต้น
ใช่เจอเต้นค่ะ
ตอนนี้จะอยู่ถึงประมาณหกโมงยี่สิบนะจ๊ะหกโมงยี่สิบ จะไปกินข้าว แป้งเป็นของเบิ้ลคนเดียวใช่ครับเป็นของเบิ้ลอ่าเอาเอาง่ายๆเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับเพราะว่าผมก็มีพรรคพวกที่อยู่ในเรื่องของความเชื่อแล้วก็คนที่อยู่ในโรงงานช่วยทำด้วยนะครับ ขอบคุณครับน่ารักขอบคุณได้หลายครับไปแล้วครับ ไม่ไปแล้วเดี๋ยวผู้สาวสิบอกมาเบิ่งไลฟ์สด เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะจ๊ะไว้ปื้มโชว์หนึ่งผลงานเพลงมาข้างหลัง ไม่อกหัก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 ครับ สาธุว่าไงลูก สาธุอยากขึ้นนะ เอา
ตัวเลยนะ เปิดตัวลงสื่อเลยนะ
พ่อมาถือพี่นะ
อ๋อ
พี่เป็นคนอำนาจเจริญครับ เป็นน้องสาวนะครับน้องสาวที่อยู่อำนาจเจริญ น้องมินตราเข้าไปบ้านแล้วครับ สวัสดีครับเดี๋ยวจะปักมุดเลยเด้อจะเข้าไปเลยเด้อ สาธุคิดถึงพ่อไหมลูกสาธุสวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโชว์หน่อย หันหน้าไปทางนี้หันหน้าไปทางนี้
โอ้ถ้า ถ้าพูดได้ถ้าสวัสดีได้กูก็ไม่อยู่แล้วบ้านเนี้ย
อยากเห็นน้องสาวเต้นเพลงถูกใจให้เบิ้ลจัดให้ครับ น้องสาวเต้นให้พี่ดูหน่อยดิเฮ้ย น้องหนูหนูเต้นได้ไหมลูก ถูกใจให้เบิ้ล
เมื่อน้องสาว
อืม
ก็มีดนตรีนะเนาะแค่รีบว่ามันเต้นให้ดอก
สาธุ
ยามลมโชย
ยามลมชายมา ฟ้า หนัก คิดถึงรัก กันนั้นเคยรันจวนก่อนยังเคยเคียงกันเคยสุขจริงกัน
ไปชวน
ชวน ในส่วนใน
บ้านน้องอยู่
ฟังทางโน้นบ้านพี่แล้วอยู่ฟังทุยคนละเพลงอะไรเหี้ย เล่นอะไรของมึงเนี่ย ลิงก์ปักไว้อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ ยามลมโชยมา เยี่ยมเต้นคู่ให้ดูหน่อยพี่แสงบอกเต้นคู่ให้ดูหน่อย เดี๋ยวเต้นให้นะครับเดี๋ยว ว่างๆเต้นถูกใจให้เบิ้ลบอก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ
อาทุ
ไอชุไอชุคิดถึงใช่ไหม มันอยากออกจากกรงเมื่อกี้แล้วมันออกปุ๊บมันมาไหว้เราแล้วมันก็เข้ากลับเหมือนเดิม
พินอยู่ห่าง พินอยู่ห่างกันนะพิน
มันไม่ได้อยู่ไม่ได้อยากดูนานนะ
ใจไอ้วัน
ถึงใจมาสูง สูงไหม
ถอดตก
อ่า โอ ยเอา one two three four โอ้ยน้องสร้างเป็นตาฮักฮักคักลายบ่มีหยังโดนจริงจังเข้าที่ใจ
ลืมผมบ่ได้แกะเพลงนี้นะเล่นแต่ท่อนฮุกได้
โอ้ย
เป็นได้
กูเมื่อยเด้
โอ้ยแตกแล้วครับลูกชาย
มา โอ้ยน้องสร้างเป็นตาฮักฮักคักลายบ่มีหยังโดนจริงจังเข้าที่ใจ น้องบ่ฟังขนาดนี้พร้อมต้องเดินคนในฮักให้เจ้ารักผมให้ได้ เอาใจใส่อีกเท่าหนึ่งผู้ว่าความสุขอีกเท่าหนึ่งคอยดูแลห่วงใยบ่ไปใส่
และถูกใจให้
ถูกใจให้บั้นตั้งใจมาบั้นต้องเบิ้นต้องเบิ้นกันสักหน่อย
ตั้งสักหน่อย
เพื่อวันนี้นางขาดเปรี้ยวขาดหวานได้มีให้เจ้าไหนมาเต้นนี่มาเต้นนี่มาพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดีดให้
นี้นาน เรียบปากว่า
ไม่ได้
เราจะเป็นท่าเต้นถูกใจเบิ้ลแบบฉบับแครี่นะครับมา
มา
มามามา
อย่าอยู่
มา เร็ว พี่เดี๋ยวพี่ดีดให้มา
ต้องเต้นกับ
อ่าปื้มเต้นด้วยปื้มเต้นด้วยมา
ปื้ม
ตรงไหนวะ
กูยังบดตากูยังไม่ได้ทาแป้งอยู่ พี่ก็หน้าไม่ได้ทาแป้งเหมือนกัน one two three four five ถูกใจให้เบิ้ลตั้งใจมาเบิ้ลต้องเบิ้ลต้องเบิ้ลกันสักหน่อย
เอาเลยเลยเอาเอาเอาพี่เอากัน
เพื่อวันนี้นางขาดเปรี้ยวขาดหวานอายมีให้เจ้าเกินร้อย ถูกใจให้เบิ้ลหักแบบเบิ้ลเบิ้ลเพิ่มความฮักให้น้องสองต่อ ให้ความฮักอายเป็นวิตามินเติมความฟินให้น้องได้บ่ ผู้สาวห่างเจ้างองแงจะว่าดูแลแต่แค่สองเท่าคืนเหนื่อยเหงาจำได้บ้างเลยอะไรวะลืมเนื้ออีกแล้ว
เอ้า
พี่ลืมเนื้อ พี่ลืมเนื้อพี่ร้องไม่ได้ วันนั้นนะครับจะมีน้อง น้องก้องนะครับน้องก้องน้องเบล มีเบลใหญ่เบลเล็กนะครับก็จะมี เบลนิพาดาแล้วก็เบลถาคณิต นะฮะ เบลใหญ่เป็นยังไงเบลเล็กเป็นยังไง ก็ดูง่ายๆครับเบลใหญ่ก็จะแก่กว่าเบลเล็กก็จะดูอ่อนกว่า เต้นกับน้องน้องเขินเดี๋ยวเต้น TikTok เดี๋ยวเต้นให้ดู เอฟ ซี อ่าวันที่สองตุลานี้นะครับจะเริ่มทำงานแสดงตั้งแต่หนึ่งทุ่มเพราะว่าวันนั้นน่ะ รู้สึกว่าดึกมากแต่ผมเกรงใจคนที่แบบ มาไม่ทันนะฮะบางคนมาไม่ทันเพราะอะไรบางคนทำงานเสร็จดึก เอ่อมาดูย้อนหลังเอาก็มีก็เลยคิดว่าอ้าวเริ่มช้าเริ่มเร็วก็คงก็คงไม่น่าจะมีผลอะไรมาก วันนั้นผมจัดมันไม่ใช่มันไม่ตรงกับวันปกติเราเป็นวันศุกร์ใช่ไหมเป็นวันศุกร์ด้วย
อยากลงเหรอ
เอาซิงเกิลใหม่น้องปื้มดีกว่า
Go down.
เต้นตามมาเร็วเร็วๆนี้
อันนี้ถ้าอ๋อ
ยัง มาแคลรี่ร้องเพลงนี้ดีกว่าบ่ฮู้เป็นหยัง
ไม่
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผ ดอกนา
อืมสาธุไปเลย
บ่เชื่ออ้ายว่า ย้านตัวให้น้องฮ้องไห้ อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน อย่ามาเว้าหวานย้านฮักแล้วอ้ายเปลี่ยนใจ อ้ายให้สัญญา สิไปนำเอาหมาครับแคลรี่ไปตามหมา หมาออกจากบ้านสิฮักเจ้าฮอดมื้อตาย จำคำอ้ายไว้ ฟ้าดินให้เป็นพยาน ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได
ว่าไง้ ต่อ
ขอเวลาใจ
ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ได้เรียนรู้ ซึ่งกัน กัน
สิรอวันนั้นวันฮักสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วันน้องนั้น
เข้ามาหน่อย เอฟ ซี อยากเห็น
แค่ลูกเร็วๆ
แชร์รูปมา น้องก็ขึ้นน้องก็ขึ้นหน้าต่อเสาคือคนบ่มีเงินเดี๋ยววะ ใจเย็นเด้อน้องเด้อ ใจเย็น <laughs> หน้าเสาคือเบิดบานเลย
เขากล้องมาแจกกูหน่อย เขากล้อง
เข้ากล้องแล้วครึ่ง
พ่อแม่ลูกพอดีเลยอ่ะ
มึงไม่เกี่ยวกับเขา
เฮ้ย
พูดกับ เอฟ ซี หน่อยทักทายเขาเป็นภาษาไทย
สวัสดีค่ะ
เป็นภาษาสวิตเซอร์แลนด์นี่เป็นภาษาสวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าสวัสดีค่ะหนูแคลรี่นะคะอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบเป็นภาษาสวิตเซอร์แลนด์
Hallo zusammen, ich bin's Carrie, heute bei ihm dihei.
บ่ได้ยินวะ
เขาบอกว่าสวัสดีทุกท่าน
อะไรบ่ได้ยินหมายถึงไม่เข้าใจ
ได้เป็นภาษาอังกฤษล่ะ Hello Hello
Hi, I'm Carrie. Today with พี่เบิ้ล
อ่า สวัสดีค่ะแคลรี่ค่ะอ่ามาอยู่บ้านพี่เบิ้ล
ก็ พูดแล้วไง
ใช่ไหม
อืม
อ๋อโอเคไลฟ์ เอฟ ซี พี่เบิ้ลอย่างเงี้ยเหรอ
เขาสวิตเซอร์แลนด์นี่ยังไงบอกให้เรียนภาษาอังกฤษเยอะๆเราอ่ะ
ไม่มาอยู่กับพี่เบิ้ล
ฮักอ้ายบ่น้อง
ใช่ไหม
ฮะ น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน สิรอวันนั้น วันหักสองเฮาสุขสันต์
กี่ปี
กี่ปีกี่วัน
กี่วัน
น้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจเออมาเลย หัวใจมีแรง สู้ต่อไปบ่มีไว้ วัน เพื่อฮักเอาดิ ไม่ต้องอายไงไงแล้วก็ต้องเข้าห้องอัดอยู่แล้ว
ไม่ก็
อืม
เนื้อเพลงหนูไม่ได้เอามาด้วย
อ๋อบ่ฮู้เป็นหยัง เห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
หนูไปแต่งหน้าก่อนดีกว่า
บ่ฮู้กันบ่ฮู้กันก่อน อันนี้มันสดๆพี่ก็สดเหมือนกันพี่ก็ไม่ได้แต่งหน้า
แต่ว่าพี่ร้องเพราะ
บ่ฮู้ เอ้าเขาเขาชอบความเป็นธรรมชาติเขาไม่ได้ชอบเพราะบ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผดอกนา บ่เสียอ้ายว่า
บ่เชื่ออ้ายว่า
บ่เสีย ย่านตัวให้น้องฮ้องไห้ อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝันสวัสดีพี่ตาลครับน้องไผ่น่ารักพี่ตาลเป็นแฟนพี่เก่งเฟรมที่ไปเจอหนูที่รายการช่องเจ็ด
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้เขามีเด็กแต่นะมีเด็กหมายถึงมีลูก
มีลูกมีลูก
อ่าเบบีชื่อว่าน้อง แก้วตา ตอนแรกพี่ตั้งให้ชื่อว่า Take Care
No
<laughs> Take Care คือ
เมื่อยเลยแหละ
ไม่ใช่แฟนเขาน่ะชื่อว่าพี่ตาลส่วนพี่เก่งอ่ะอ่ามันเป็นตัว K ไงตัว K แหละเป็นยังบ่ ก็เลยเป็น เค ที คือก็รวมกันเป็น Take Care
ฮะ
ร่วมสลับ
ก็ Take Key ไงอ่ะ
กัน
ไหนๆก็มาแล้วโปรโมทให้หน่อยว่า
เค เค
โปรโมทว่าฝากหน่อยนะคะคอนเสิร์ตสองตุลาคมนี้
ฝากหน่อยนะคะ คอนเสิร์ตวันที่สองเดือนหน้าใช่ไหม
อืมสองตุลาคมคอนเสิร์ตใส่ว่าสิมีเหตุผลไม่ใช่
อืม
บ่แม่นเออบ้านเฮานี่มีหมอลำ
ดิอะไรนะ บ้านนี้มีหมอลำ
เมื่อนนี่
บ้านนี้มีหมอลำ
แคลรี่ลำเป็นนะครับเดี๋ยวจ้างแคลรี่ทำลำแล้วดู
เฮ้ย เขาลำยังไง
ติงลิงติงติงลิงติงติงติงลิงติง ลูกหมอลำสิงหงทองหงสาสิบนิ้วกลมกราบลุงป่านา ที่ท่านให้มาเต้นมาพ่อแม่ลูกมาสามคนพ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูก เอาเพลงอะไรสามคนก่อนค่อยไป
สอง
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เอฟ ซี กำลังเข้ามาเยอะเธออย่าเพิ่งไปดันดันคนให้เข้าหน่อย
หนูจะเข้า ในนี่ของหนูด้วย
ไลฟ์สดที่เคลลี่พี่ก็จะไปของเคลลี่อ่ะแลกกันนะของพี่เอาถึงสักหกโมง อ่าหกโมงยี่สิบแล้วแคลรี่ไปของเคลลี่พี่ก็จะไปตามไป
หกโมงยี่ห้าของแคลรี่
ของเคลลี่เริ่มที่หกโมงยี่สิบห้านะครับเดี๋ยวจะตามไปที่ Facebook ของแฟนเพจของแคลรี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ดูกันที่นู่นต่อ เอาพี่นี่จบก่อน
ไม่เอาเพลงนี้ ตอนนี้ต้องซ้อมก่อน
แล้วว่าจะดีไหมมาเปลี่ยนตรงนี้
อะไร
เอาไปฝรั่งดีกว่ามา
Happy birthday to you
เพลงที่ พี่ที่พี่ชอบที่พี่ชอบร้องเลยนะ
What's your head?
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าของจัสตินบีเบอร์
Yeah, love yourself.
ฮะเนี่ยของผู้หญิงต้องสูงกว่านี้
หน้าสดมาก
อุ้ยคนเขามาสองพันกว่าคนบ้าง
เนี่ยหน้านี้มวลหน้าแคลรี่สดนี่สวย
หน้าสดเกิน
อ่ะชูที่ แค่ที่ร้องเพลงเพราะนะครับ
โคตรเพราะ
แล้วจริงๆเสียงดีนะแต่ว่าไม่กล้าแสดงออก
เอาแล้วดนตรีเล่นเพื่ออะไรเมื่อกี้
ฮะ
ดนตรีเล่นอะไร
มันไม่ร้องไงไม่รู้จะทำยังไงต่อ
อ๋อ
เป็นน้องสาวครับอย่าเพิ่งอกหักนะครับเป็นน้องที่อยู่ตระกูลเดียวกัน น้องชื่อชื่อจริงชื่ออะไรนะ ฮะ
ทองเลื่อน
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ตั้งให้เลย
อ่า อมรศรีสมน้อยครับ
No ไม่เอา
น้องไม่เอาน้องสิ
มันร้องไม่เป็นหรอครับไปไปทำอะไรก็ไปขอบคุณมากที่เข้ามาเป็นเกียรติ
เอา
ไปเตรียมไลฟ์สดของแคลรี่
ไล่เหรอ ถ้าไล่ไม่ไป
โอเคงั้นเจลลี่อย่าไปอยู่นี่ก่อน อยู่นี่ก่อน
งั้นกูไป
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะอยู่
โอเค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 อ่ะ น้องมินตาอยู่บนบ้านครับอุมินตาดิบอุมินตามา ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับวันที่สองตุลาคมนี้นะครับ
อย่าลืมนะครับ
อามินตามาแล้ว
เราจะ มีคอนเสิร์ต live stream นะครับบ้านนี้มีหมอลำนะจ๊ะมินตามา
แคลรี่แคลรี่ก่อนแคลรี่
แคลรี่
วันที่สองนี้นะครับศิลปินรับเชิญมากมายนะครับ
แคลรี่
ตอนนี้
แคลรี่ เบิร์น เบิร์น แคลรี่ เบิร์น จินจุ้ง จุ่ม ตีนจุ่ม ตีนจุ่ม เบิ้ล จินสาธุอยู่ไหนสาธุ สาธุอยู่ไหน คิดถึงมินตรา นายอมรศรีสมน้อย
มาตากู
สวัสดีครับ อ่ามาหลอกข้างหลังได้มา คอนเสิร์ตนี้นะครับมีน้องปลื้ม
สวัสดี
ห้าจี นะครับน้องปลื้ม ห้าจี แล้วก็น้องโบน้องโบนะครับน้องโบคือนักร้องของค่ายพี่เปียกสลาวุธกรุ๊ปนะครับแล้วก็จะมีพี่ก้องห้วยไร่พี่เบลนิพาน้องเบลนิพาดาพี่เบลขัดถาคณิตพี่ลำเพลินวงศกรนะครับ
แล้วก็น้องลีโอ
รับรองว่าเจอกันแน่นอนนะครับน้องลีโอนะครับเอาจ้าทุ่งไม่อีกแล้วมาใส่สู
มินไปเห็นมามาแซ่บ
ว่าผู้สาวและเจ้าผู้แก้มอ่องตอง
แล้วก็มีจินจุ้งจินจุ้งไปด้วย
ก็เลยมาลองมามองดูอ้ายแน่
บอกว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ผู้ใดดอกจึงมางามคัก
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
แท้
ฝาก
โย่
จะอ่อนไอแลมาเจ้านั้นยังห่าง
ฝากไว้ด้วยนะครับวันที่สองนี้นะครับวันที่
เพลงซิงเกิลใหม่จากน้องปลื้ม ห้าจี นะครับเอามา เอาลองต่อจนจบ
แป๊บนึงครับเอวบางตากลม
ตาคม
เหตุให้หลงหลงหักมันเจ้าน้องพังงาผู้แก้มขาวขาวถือใจไอ้ข้างลาย
โย โย
หอยยิ้มผู้แก้มดีลี
บุย
ไอ้นี้พร้อมสิลาบเอา
ว่าจริงไง
เปิดใจคนเท่าเท่าคือไอ้
สาธุ สาธุมาเนี่ย
ได้บ่ โอ้แม่บางอ่อนผู้แก้มขาวๆเจ้าไม่เห็นใจของไอ้นี่มันหวั่นไหวคิดฮอดอยู่ในใจหลับตานอนลงหมอนยามใดก็เห็นแต่หน้าเจ้า
มารวมกันทั้งหมดเลยให้มันเป็นครอบครัว
ใจมันคิดฮอดนั่งอยู่สู่คืนคิดอยู่ว่ามื้ออื่นไอ้นั้นได้เป็นแฟนเจ้า แอบมักจะละอยากให้เปิดใจรับเอา คันน้องให้ใจไอ้ก็สิขอรับเอา
เอ้า
หากเพียงเจ้า เท่านั้น
โย่ว่ายังไง one two three four five ที่ว่าและก็คือปลื้มแต่บ่คอยยังบ่ลืมน้ำตาแม่นว่าสิซึมยังยังคือทอดเจ้าคือเก่าแม้วันนี้สิเป็นจังใดหัวใจยังเป็นสดใสแต่อายยังคิดทอดตลอดเวลาอยู่ยังคอยทุกวันยังพึ่งมาสิสบตา พึ่งเข้ามาในชีวิตแต่สุดท้ายอยากเป็นฮั่นแบนเป็นพรหมลิขิต มินตราบับบับ อาจับจับ อ่านคอมเมนต์หน่อยอ่านคอมเมนต์มาใครพูดว่าอะไรบ้าง
เอวบางตากลม
อ่านมาอย่างที่ละอ่านเป็นบอ
เฮ็ดให้หลงหลงหากมันเจ้าน้องพังงาผู้แก้มขาวขาวถือใจไอ้คักลาย
หน้าสดทุกคนเลย เอาซิมบ้ามาด้วยเบิ้ลซิมบ้านั่งกับสาธุไม่ได้
หอยยิ้มผู้แก้มตีลี
ซิมบ้าอยู่ในห้อง
ไอ้นี้พร้อมสิรับเอา เปิดใจให้คนเท่าเท่าคือไอ้ได้บ่
ใจ คนเจ้าเจ้า ว่า one two three four five ไป
โอ้แม่ บางอ่อนผู้แก้มขาวๆเจ้าไม่เห็นในใจของไอ้นี่มันหวั่นไหวคิดฮอดอยู่ในใจหลับตานอนลงหมอนยามใดก็เห็น
ของอายนั้นมันมันไหว